สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานวดเท้ากันนะคะ เริ่มต้นจากการเช็ดเท้าทั้งสองข้างนะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ เราอาจจะใช้ทิชชู่เปียกหรือว่าสำลีชุบแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ เช็ดเท้านะคะ เช็ดให้สะอาดค่ะ เช็ดทั้งสองข้างเลยนะคะ เมื่อเช็ดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาผ้ามาห่อเท้าทางด้านขวานะคะ เพื่อเราจะมาวอร์มเท้าทางด้านขวานะคะ วางผ้าเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วพันเหมือนถุงเท้าเลยนะคะ มีหลายเหตุผลนะคะที่ว่าทำไมเราถึงต้องนวดทางด้านซ้ายก่อน เพราะว่าหัวใจอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ การเริ่มจากเท้าซ้ายจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดกลับเข้าสู่หัวใจอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็คือป้องกันการกระตุ้นแรงเกินไป ถ้าเราเริ่มจากทางขวาก่อน อาจทำให้เลือดกลับเข้าสู่หัวใจเร็วเกินไปนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคหัวใจหรือความดันโลหิตสูง ส่วนฝั่งซ้ายเองก็เป็นจุดควบคุมระบบประสาทพาราซิมพาเทติกมากกว่านะคะ ช่วยทำให้ร่างกายนี้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ เมื่อห่อผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มานวดเอาใจนะคะ แล้วก็มาลูบน่องค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาปั่นข้อเท้านะคะ แล้วก็มาปั่นปลายเท้าค่ะ แล้วก็ลูบฝ่าเท้านะคะ และต่อด้วยคีบหลังเท้าท่าก้ามปูค่ะ ท่าต่อไปตบเอ็นร้อยหวายค่ะ ต่อด้วยรีดฝ่าเท้าขึ้น แล้วก็ฉีกสลับฟันปลาค่ะ ต่อด้วยมะเงกคูดคอ มะเงกคูดฝ่าเท้า มะเงกคูดข้างนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ ต่อด้วยมะเงกคูดหลังเท้าค่ะ รีดข้อเท้า ต่อด้วยรีดรอบตาตุ่มค่ะ แล้วค่อยมาตาตุ่มซ้ายขวาด้วยนะ แล้วก็มาคีบเอ็นร้อยหวายค่ะ แล้วก็คีบหลังเท้าท่าก้ามปู ต่อด้วยรีดฝ่าเท้าขึ้น แล้วก็มาวนหลังเท้า และเปิดประตูลมหลังเท้านะคะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ นับในใจนะคะ เสร็จแล้วลูบเอาใจค่ะ เมื่อลูบเอาใจเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เช็ดมือนะคะ เพื่อที่จะจับไม้นะคะ ไม้หรือที่เรียกว่าอาจารย์ใหญ่นั่นเอง ก็คือใช้ไม้ครูดข้างเท้าซ้ายขวานะคะ ปาดปลายนิ้วไปกลับนะคะ แล้วก็เซาะร่องไปกลับค่ะ แล้วต่อด้วยเจาะคอไปกลับค่ะ เมื่อเจาะคอเสร็จแล้วก็ปาดคอไปกลับค่ะ ต่อด้วยครูดอ้อมเนินนิ้วหัวแม่เท้านะคะ แล้วก็คูดเนิน คูดตั้ง คูดตั้งสามแนวนะคะ ต่อด้วยคูดสลับฟันปลา แล้วก็วีคว่ำค่ะ ต่อด้วยเจาะส้นเท้า แล้วก็ลูบเอาใจค่ะ วางไม้อาจารย์ใหญ่แล้วก็ลูบเอาใจค่ะ ต่อไปเป็นการนวดกดจุดนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบหก จุดนะคะ การลงน้ำหนักนะคะ ก็คือหน่วงเน้นนิ่งนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วปล่อยนะคะ กดจุดให้เรียงลำดับไปตามหมายเลขที่กำหนดไว้ตามภาพนะคะ ไม่กดสลับกันไปกันมานะคะ จุดที่หนึ่ง โพรงอากาศกระดูกหน้าผากนะคะ จุดที่สอง ท้ายทอย ด้านข้างกกหู จุดที่สาม ต่อมใต้สมอง จุดที่สี่ จมูก จุดที่ห้า โพรงอากาศกระดูกหน้าผาก จุดที่หก โพรงอากาศกระดูกหน้าผาก จุดที่เจ็ด โพรงอากาศกระดูกหน้าผาก จุดที่แปด โพรงอากาศกระดูกหน้าผาก จุดที่เก้า ก้านคอ จุดที่สิบ ตา จุดที่สิบเอ็ด ตา จุดที่สิบสอง หู จุดที่สิบสาม หู จุดที่สิบสี่ ต่อมไทรอยด์ จุดที่สิบห้า จุดรวมประสาท จุดที่สิบหก ต่อมหมวกไต จุดที่สิบเจ็ด ไต จุดที่สิบแปด อัณฑะและรังไข่ จุดที่ สิบเก้า กระเพาะอาหาร จุดที่ ยี่สิบ ตับอ่อน จุดที่ ยี่สิบเอ็ด ลำไส้เล็กส่วนบน จุดที่ ยี่สิบสอง กระเพาะปัสสาวะ จุดที่ ยี่สิบสาม เท้าซ้ายหัวใจนะคะ ข้างขวาจะเป็นตับนะคะ จุดที่ ยี่สิบสี่ ลำไส้ใหญ่ส่วนขวาง จุดที่ ยี่สิบห้า ลำไส้ใหญ่ขาลง เท้าซ้าย ลำไส้ใหญ่ขาขึ้นเท้าขวาค่ะ จุดที่ ยี่สิบหก ลำไส้ใหญ่ส่วนตรงนะคะ เท้าซ้าย หรือไส้ติ่งเท้าขวาค่ะ นี่ก็คือการกดจุดทั้งหมด ยี่สิบหก จุดนะคะ หลังจากนั้นก็ลูบเอาใจค่ะ เมื่อลูบเอาใจเสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อด้วยรีดข้อเท้านะคะ เตรียมตัวที่จะยกชันเข่าขึ้นนะคะ เพื่อจะนวดน่องนะคะ นวด ลูบข้างซ้ายและข้างขวานะคะ แล้วก็รีดขึ้นนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกันค่ะ ต่อด้วยก้างปลาขึ้นลงนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ลูบเอาใจนะคะ แล้วก็มาวนที่หัวเข่า นวดใต้เข่า วนมะเหงกขึ้นลงค่ะ แล้วก็ลูบเอาใจนะคะ และพร้อมกับ เอาเท้ามาวาง เสร็จแล้วลูบฝ่าเท้านะคะ ต่อด้วยนะคะ ดึงข้อนิ้วนะคะ นิ้วเท้า แล้วก็ยืดเหยียดฝ่าเท้าค่ะ เช็ดน้ำมันแล้วนะคะ แล้วก็เช็ดแป้ง แล้วก็เอาผ้าห่อนะคะ ด้านซ้ายนะคะ เราก็จะดึงผ้าห่อทางด้านขวาออกนะคะ เพื่อที่จะทำการนวดนะคะ ทางด้านขวานะคะ ซึ่งขั้นตอนและวิธีเดียวกันก็คือจะเป็นเหมือนการนวดข้างซ้ายค่ะ ข้อห้ามในการกดจุดสะท้อนเท้านะคะ ก็คือ หนึ่ง ผู้ป่วยมะเร็งผิวหนัง สอง ผู้ป่วยโรคติดเชื้อเฉียบพลัน สาม เส้นเลือดดำและทางเดินน้ำเหลืองอักเสบเฉียบพลันนะคะ สี่ ผู้ป่วยที่เป็นเชื้อราที่แพร่เชื้อนะคะ ห้า ผู้ที่เท้าเจริญผิดปกตินะคะ หก ผู้ที่มีความเสี่ยงในขณะตั้งครรภ์และผู้ตั้งครรภ์ในระยะ สาม เดือนแรกค่ะ หลังจากที่นวดข้างขวาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เอาใจนะคะ ลูบเท้าเช็ดแป้งนะคะ แล้วก็แกะผ้าทางด้านซ้ายออกนะคะ เอาทั้งสองข้างประกบกันไขว้กัน กดลง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อีกรอบนะคะ ยืดเหยียดนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ยืดเหยียดอีกรอบค่ะ แล้วก็เอาเท้าชิดกัน เคาะ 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 เพื่อเป็นการบอกผู้รับบริการนะคะ ว่าการนวดได้เสร็จแล้วนะคะ คำแนะนำหลังจากการนวดนะคะ ก็คือดื่มน้ำอุ่นๆหรือน้ำสมุนไพรนะคะ แล้วก็ไม่ควรอาบน้ำสระผม ดื่มน้ำเย็นหรือล้างเท้าทันทีหลังการนวดอย่างน้อยควรหนึ่งชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ